หมา จำไว้กินอิ่มนอนอุ่นตรงไหนนะกินอิ่มนอนอุ่นตรงไหนมันอยู่ตรงนั้นแหละสันดานผู้ชายจำไว้เลยลูกดังนั้นเนี่ยต้องมีกรรมวิธีในการเอาชนะมันอย่าบ่นอย่าด่าอย่าด่าอย่าว่ามันจะไปกินเหล้าบ้านเพื่อนไม่ต้องไปสนใจมึงไปกินกูไปด้วยนะ นี่คือวิธีการมึงจะกินดึกกินดื่นยุงจะกัดไม่บ่นมึงกินเหล้ากูทำกับข้าวให้นะมึงจะไปไหนกูไปด้วยนะแล้วก็ผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามันไม่มีโอกาสนะมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกอย่าให้โอกาสมันดังนั้นก็คือ ภรรยาที่ดีต้องเป็นตุ๊กแกเกาะติดสามีไว้ตลอดนะ ถ้าเกาะติดถ้ามันอยู่ในสายตาเรารับรองไม่เป็นยังไงหรอกไอ้ผู้ชายที่มันป๊บแป๊บป๊บแป๊บได้เนี่ยคือมันมีโอกาสนะ เขาบอกคนเราเนี่ยจำไว้นะพวก เอ้ย <laughs> ยังไง มันไปโดนอะไรใครเข้า เขาบอก ผู้ชายมันจะมีอย่างนี้ครับสมัยเป็นหนุ่มๆมีแรงแต่ไม่มีตังค์นะเวลาอายุเริ่มมากขึ้นหน่อยมีตังค์แต่ไม่มีแรงนะ บางคน ถึงมีอายุแต่ก็มีตังค์มีแรงแต่ไม่มีโอกาสนะดังนั้นเนี่ยอย่าไปให้โอกาสแต่อย่างหลานนี่นะ แรงพอมีตังค์พอมีโอกาสมากมายเหลือเกิน <laughs> เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะเข้าใจไหมจำไว้บ่อยลูกแก้วเมียขวัญคือความสุขอันประเสริฐนะเขาบอกคนเราต้องมีคนรู้ใจเกิดมาเนี่ยมีสตรีที่รักเนี่ยมีสามีที่รักในชีวิตก็โอเคแล้วมีคนที่เรารักนะยังไงก็ต้อง มีพระองค์ใหญ่ที่พระองค์หนึ่งนะจะห้อยองค์เล็กองค์น้อยอะไรก็อย่าไปสนใจอะไรเอาพระองค์ใหญ่ไว้
พูดถึงพระใช่ไหมครับ
พูดถึงพระครับพูดถึงพระ
อ๋อ นะครับ ครับพูดถึงพระครับ
ก็แดดร้อนเดี๋ยวเจ้าสาวจะเป็นลมแม่เอาแล้วก็ขอให้มีความสุขที่บอกเจ้าสาวเมื่อสักครู่นี้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมีคุณสมบัติกี่ข้อผมไม่รู้คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัวคนที่ประสบความสำเร็จก้าวหน้าในอาชีพการงานจะมีคุณสมบัติกี่ข้อผมไม่รู้นะครับแต่ประสบการณ์ชีวิตผมจนถึงวันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าหนึ่งในคุณสมบัตินั้นคือความซื่อสัตย์กับความอดทน นะ ความอดทนเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากที่จะทำให้คนประสบความสำเร็จนั่นหมายถึงคุณต้องมีความกตัญญูและมีความซื่อสัตย์อยู่แล้วในตัว ความอดทนเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตครอบครัวให้ชีวิตการงานอะไรหลายอย่างคนที่อดทนได้นานที่สุดก็คือคนที่ชนะนะความอดทนนี่สำคัญมากดังนั้นจะมีอะไรขึ้นต้องมีความอดทนซึ่งกันและกันแล้วก็จงเป็นดั่งอาภรณ์ประดับกายซึ่งกันและกันอาภรณ์ประดับกายก็ให้ความอบอุ่นซึ่งการปกปิดความไม่ดีนะให้ความสวยงามกับชีวิตนะอันนี้ที่สำคัญก็ฝากบอกเจ้าสาวไว้นะสำหรับเจ้าบ่าวอยากได้เคล็ดลับ4 นอไหม ใครรู้จักสี่นอมั้ย ฮะ ไม่รู้จักสี่นอเหรอ สุภาพบุรุษเนี่ยจำไว้จะเป็นพ่อบ้านที่ดีต้องมีสี่นอถ้ามีปัญหากับลูกกับเมียเนี่ยจะอะไรกับเมียบ่นเมียว่าเมียด่าอะไรก็นิ่งเสียนอที่หนึ่งนอที่หนึ่งต้องนิ่งนอที่สองถ้ายังบ่นไม่เลิกให้หนี หนีออกไปไหนก็พักนะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาถ้ายังบ่นไม่เลิกให้นอน นอนหลับไม่รู้นอนคูไม่เห็นนอนเฉยถ้ายังพูดยังบ่นอีกให้ใช้นอที่สี่คือนาบซะนะ แล้วตอนเช้าจะได้อาหารดีๆอาหารอร่อยอร่อย <laughs> แต่อย่าบอกว่าใช้นอที่สี่เลยได้ไหมไม่ได้มันผิดขั้นตอนไปใช้นอที่สี่กำลังล้มเสียที่โดนยันออกมา ต้องใช้เป็น step เข้าใจไหมสี่นอขอให้มีความสุขประสบแต่ความสำเร็จนะครับโชคดีมีชัยครับสวัสดี